Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะ กด Play ได้เลยค่ะ นี่ โอเค มันก็จะสุ่มเหมือนแบบคนที่เล่นกับเรานะคะ คือจะมีเวลาเล่นทั้งหมด 12 นาทีนั่นเองนะคะ ให้ได้สกอร์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ โอเค run กันเลยค่ะ มาบอกเลยว่าฉันเนี่ยโหดมาก <laughs> เราเลือกเป็นคุกกี้นางฟ้านะคะ ชอบตรงที่แบบว่ามันจะดูดเข้าหาตัวเขาหมดเลย <laughs> โอเค อู้สไลด์หลบแป๊บ กระโดดสูง อู้ เมื่อกี้มันคืออะไร โอ้โห เกือบโดนหัวแตกเลย <laughs> อู้ ตัวใหญ่มากจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าบอกเลยว่าฉันเนี่ยโหดมาก ฉันเป็นคุกกี้นางฟ้าที่สวยที่สุดในละแวกนี้แล้วแหละ บอกเลยว่าฉันเนี่ยโหดสุดแล้ว ฮ่าฮ่าต้องคว้าที่หนึ่งให้ได้ <laughs> บอกเลยนะคะว่าต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ ถ้าได้ที่หนึ่งจะได้กล่องนะคะ ตามนั้นเลย อู้ โอ้ speed หน่อย อู้ นี่ต้องหลบต้องหลบ โอ้โห ฉันตัวใหญ่อีกแล้ว <laughs> ตัวใหญ่มากอะ อู้ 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 หัวใจ โอเค ห้ามพลาดเลยนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้ speed โอ้โห ตัวใหญ่ <laughs> หมีน่ารักมากเลยดูหมีบินดิ เอ้ย เจ้าหมีมานี่ มาให้ฉันจับซะดีๆ มานี่เจ้าหมี โอ้ จับหมีได้แล้วค่ะ <laughs> หมีน่ารัก อู้ หูเต่า <laughs> กระดองเต่านี่น่ากลัวมากเลยอะ ถ้าฉันโดนนี่น่าจะเจ็บน่าดูนะ นี่กระโดดไปค่ะ อุ๊ย ลุ้นหัวใจจะหมดแล้ว โอ้ my god ขอบคุณ ขอบคุณมาก ที่ยังไม่หมด หัวใจอยู่ไหน จะหมดแล้ว เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอเคค่ะ <gasps> วู้ ด่านที่3มั้งอันเนี้ย ไปไปไป ต้องทำสกอร์ให้ได้เยอะที่สุด หลบ กระโดด หลบ หัวใจ เมื่อกี้โดนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อย่าล่วง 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 เอ้า หัวใจหมดพอดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดาวนะคะ จะสามารถชุบชีวิตได้รอบหนึ่งนั่นเองนะคะ โอ้ย ยังดีนะคะเนี่ย อึ๊บ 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 โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลย อันนี้มันปลาบินเหรอ <laughs> อ้า bonus time นางฟ้ามาเก็บดาวก่อนนะคะ โอ้ เป็นโบนัสที่โหดมากๆเลยอู้เก็บโบนัสไปอู้ตัวใหญ่แป๊บ <laughs> โอ้สนุก <laughs> อู้เก็บ โอ้โอเค ลงมาข้างล่างแล้ว โอ้มุดแป๊บ นี่น่ากลัวโอ้ย โอเค ตัวแทนของเรามาแล้วค่ะ <laughs> โห พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดอ้ายอันนี้น่ากลัว โอ้โหโดนแล้ว โดนไปหนึ่งดอก หัวใจ หัวใจ มานี่เจ้าหนูอย่าหนีไปไหน หัวใจมานี่ลูก มานี่ลูก โอเค อุ้ยน่ากลัว ตัวใหญ่แล้วอู้จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หัวใจเราหมดแล้ว <laughs> โอ้ my god ได้ไปทั้งหมด 3,700,000 นะคะ จะได้ที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยขึ้นมาที่2อ่ะ ไม่ได้ ต้องได้ที่1อ่ะ เล่นต่อค่ะ เล่นต่อ ต้องให้ได้ที่1นะคะ ตอนนี้สกอร์ของเรานะคะ ได้ที่2ค่ะ อีก8นาทีนะคะ ต้องเล่นให้ได้ที่1 <laughs> ต้องเล่นให้ได้สกอร์เยอะที่สุดอ่ะ มา เล่นกันใหม่ คราวนี้นะ สมาธิ สมาธิ <laughs> คราวนี้ต้องมีสมาธิค่ะน้องหมีจ๋า มาให้พี่กินซะดีๆ อู้ เกือบโดนหัวพี่ซะแล้วไม่เป็นไรพี่หลบได้ ว้าว ด่านแรกๆก็ง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าหลังๆนี้แบบรู้สึกยากมาก <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆห้ามพลาดนะ อู้ หลบแป๊บ เดี๋ยวหัวขาด อู้ ว้าย เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว <laughs> speed หน่อยยูฮู อู้อู้กระโดดค่ะ กระโดด บอกเลยนะคะว่าสนุกมากค่ะ คือเมื่อคืนพี่ขวัญก็แบบติดนั่งเล่นทั้งวันเลย <laughs> เกมนี้อาจจะแบบน้องๆอาจจะไม่เล่นกันแล้วปะ เพราะว่าเกมมันนานแล้วแหละ Cookie Run อะเนาะ แต่แบบเขาพัฒนาใหม่มันก็ดีขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการแข่งแบบ real time เลยอะ ชอบ <laughs> หมีจ๋า โอเค เก็บหมีได้แล้ว หัวใจอยู่ไหนอะ ไม่มีหัวใจเลยแถวนี้ เฮ้ย หัวใจจะหมดแล้วนะ พลังงานของฉันใกล้หมดแล้ว ฉันต้องการพลังงาน อ้าตก <laughs> โอ้ย ดูท่าทางจะยากแล้วอะ คะแนนจะได้ที่1ไหมเนี่ย โอ้โห ตกตั้งแต่เริ่มเลย <laughs> เข้าใจ โอเค ด่านนี้ยากอ่ะ ด่านนี้ โอ้เห็นไหมด่านนี้ยากมาก ไม่เป็นไรเราแก้ตัวอีกรอบนึงนะคะ โอ้ย คะแนนเยอะสูงสุด ฉันจะได้ไหมเนี่ย อ้าย ห้ามตก ห้ามตก <laughs> เอ้ย ผมเป็นคุกกี้นักเรียนเนาะเป็นหรือว่าคุกกี้เด็กเนิร์ดนั่นเอง วันนี้ผมมาวิ่งสู้ฟัดเพื่อแม่ครับผม ว้าว ผมเป็นซุปเปอร์แมนแล้ว bonus time ตุดุงตุดุง นี่ โอ้โห น้องหมี น้องหมีจ๋า มาอยู่กับพี่ซะดีๆ โอ้โห ตัวใหญ่มาก วู้ โอ้โห โอเคค่ะ ลงมาแล้ว อ้าย ยากยาก อันนี้ยาก เออ ห้ามพลาดเลยนะ เอ้ย หัวใจจะหมดแล้ว หัวใจ โอ้ my god โอ้ อ๋อ โอเค ยังมีชุบอีกตัวหนึ่ง โอเค โอ้ย คิดว่าจะตายซะแล้วค่ะ โอ้ย ชน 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 <laughs> ชนน่ะ <laughs> ไม่นะ สกอร์เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย เราตกไปอยู่ที่4แล้วค่ะ เราต้องทำให้ได้มากกว่า3.8 ล้านอ่ะ โอ้ my gosh น่าจะได้ที่4นะคะ หวังว่าจะไม่มีใครมาแซงพี่ขวัญอีกแล้วนะ เวลาเหลืออีก40วิสุดท้ายนะคะ อันนี้กล่องของเรานะคะ เปิดดีไหม อ่ะ ใช้เพชรเปิดเลยแล้วกันเนาะ มาจะได้อะไรกล่องของเรา อู้ ได้เพชรคูณ3มาค่ะ ได้เหรียญมาแล้วก็สตรอเบอรี่คุกกี้ แล้วก็ scatter cookie เฮ้ย ดาว up ดาว up ดีดีฉันชอบ ฉันชอบดาว อัปเกรดไปเลยจู้ฮู เลเวล4แล้วค่ะ โอ้ โอเค ดีงามค่ะ ชอบ <laughs> โอ้ ตอนนี้พี่ขวัญเลเวล10แล้ว ดาดาดา เย้ มีสัตว์เลี้ยงมากมายเลยนะคะ แต่ว่าต้องปลดล็อกก่อนเนาะ เฮ้ย จบแล้ว จบแล้ว อ้า ที่4ใช่ไหม โอเคค่ะ อยู่ที่4นะคะ หุยเสียดายอ่ะ หูดูดิที่1ต้อง4.9 ล้านแน่ เล่นไปได้ไงวะ <laughs> โหดมาก <laughs> นี่โอเค ได้กล่องธรรมดามาเปิดนะคะ นี่เราต้องมากด นี่เปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ รอมันนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเพชรก็กดได้เลยเนาะ รอดีกว่าค่ะ ไม่ต้องเปลืองเพชร <laughs> อ้าว ไอตัวนี้หลับอ่ะ หลับได้ไง อย่าอู้ดิ พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าควีนตัวนี้เก่งหรือเปล่า <laughs> พี่ขวัญก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เรามาเล่นกันอีกรอบดีกว่าเนาะ เออ ฉันขอทำให้เธอตื่นก่อน โอเค ใช้30เพชรนะคะ ตื่นมาเดี๋ยวนี้ ห้ามนอน เข้าใจไหม <laughs> โอเค เออ สุ่มผู้ต่อสู้มาแล้ว โอ้โห ดูคุกกี้ของคนอื่นดิ มีแต่คุกกี้เทพทั้งนั้นน่ะ จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย มา มาแล้วค่ะ โอ้ย ครั้งนี้ต้องได้ที่1นะ <laughs> ต้องแก้มือ ต้องแก้มือ ห้ามพลาดค่ะ ห้ามพลาด บอกเลยว่าการพลาดมันคือประสบการณ์ <laughs> ยิ่งพลาดเยอะ ยิ่งมีประสบการณ์เยอะ หรือเปล่า <laughs> อะฮะ หรือว่าพี่ขวัญแก่แล้วอะ แบบอาจจะเล่นสู้เด็กไม่ได้ <laughs> เล่นกากอะไรอย่างงี้ อุ๊ย หัวฉัน ระวังหัวแตกนะจ๊ะ โอ้โฮ นอ นางฟ้าวันนี้นำโชคให้ฉันหน่อยนะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะนำโชคให้ค่ะ โอ้ หัวใจ โอเค มาด่านที่2แล้วนะคะ ด่านเต่า เต่าน้อย โอเค อุ๊ย เก็บไม่ถึงอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชุบ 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 หมีน้อย หมีชอบหนีอ่ะ <laughs> โอ้ย แถวนี้กลัวตกอีกแล้วอ่ะ กระโดดดีๆนะคะ หัวใจอย่าเพิ่งหมดนะ หัวใจอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด ใกล้จะถึงแล้ว โอเค อุ้ย ดีนะไม่ตก <laughs> เย้ หมด อ้อ หัวใจหมดก่อนอ่ะ จะถึงแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย ชุบชีวิตไปแล้วค่ะ คราวนี้ต้องเล่นดีๆเนาะ ห้ามตาย อันไหนเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บหรอก <laughs> ไม่ต้องโลภมากนะคะ โอ้ย โอ้ย ชน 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 โอ้โหโห รวดเร็วดั่งสายฟ้า อู้ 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 ห้ามล่วงนะคะ ห้ามล่วง ห้ามล่วง เฮ้ย หัวใจ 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 หัวใจอยู่ไหน ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว bonus time ค่ะ ดึง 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 ตัวใหญ่ โอ้ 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 โอ้โหโห ตัวใหญ่แป๊บ โอ้ โอเค ลงมาข้างล่างกันต่อค่ะ โอ้โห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  โอเค โอ้ หัวใจยาวแล้วตอนนี้ โอ้ ด่านนี้ยากอ่ะ ระวังด้วย ไม่เอาไม่เอา อันตราย อันไหนอันตรายเราจะไม่เอานะคะ <laughs> เราต้อง safety โอเค ตัวใหญ่ เอ้ย หัวใจจ้าอย่าหนีพี่ไป ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าหนีพี่ โอเค ได้แล้วค่ะ ฮึบ เก็บตัวใหญ่ค่ะ นี่ตัวใหญ่เตะล้มหมดอะ <laughs> เตะล้มหมดเลย อ้าย 3,700,000 แล้ว โอ้โห แปลงร่างพอดี ว้าว เยี่ยมไปเลย best score แล้วค่ะ 4 ล้านแล้ว ไอ้จี้อย่าชน หัวใจไปไหนหมด อาหาตายแล้ว ไม่นะ โอ้ ได้ 4,100,000 เลยนะคะ โอ้ my gosh โอ้โห ได้ที่1อะ แต่ว่าเรายังไม่พอนะคะ ต้องได้เยอะกว่านี้อีก เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ ยังไม่พอใจค่ะ <laughs> เพราะว่ายังไงต้องมีคนแซงพี่ขวัญแน่นอนค่ะ โอเค เรามาเล่นใหม่อีกรอบนึง ฉันจะไม่กาก ฉันจะไม่กาก ฮ่าฮ่าฉันจะต้องได้ที่1 ดีมากนางฟ้า เราจะต้องได้ที่1 เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> โอ้ย ลุ้น กลัวจะไม่ได้ ตัวใหญ่แป๊บ โอ้ย ฉันจะเตะมันให้กระเด็นไปหมดเลย โอ้ น้องหมี เออ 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 ปึ๊บ เย่ น้องหมี ระวังหัวด้วยค่ะ วู้ รวดเร็วดังสายฟ้า นี่ อึ๊บ ตัวโต ด่านแรกๆก็น่าจะชิวๆนะคะ ไม่น่าจะพลาดอะไรเนาะ <laughs> หวังว่าจะไม่พลาดนะคะ พลาดขึ้นมานี่ร้องไห้เลยนะ ตัวใหญ่แล้ว สปีดแป๊บ ตัวใหญ่ต่อ <laughs> น้องหมีน้อย น้องหมีชอบบินน่ะ เป็นยังไงบ้างอากาศข้างบนน่ะ <laughs> รู้สึกดีไหม อึ๊บ เออ โอเค หวังว่าจะมีหัวใจอยู่ข้างหน้านะ น่าจะทันนะ เอ้ย โอ้โห เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ หัวใจ หัวใจ หัวใจจะหมดแล้ว ขอหัวใจด้วย อ้าตก โอ้โห อะไรอ่ะ มาพลาดเลยเนี่ย โอ้โห เสียใจอ่ะ นางฟ้าของฉัน <laughs> ไม่ กลายเป็นตอนนี้เรามีเด็กเนิร์ดมาแทน อ้าว ชนอีก ชิปแล้ว <laughs> ชนละนาวเลยค่ะ ตอนนี้ก็จิตกระใจไม่มีจะเล่นแล้ว <laughs> แพ้แน่นอน แพ้ แน่นอน รอบนี้เหมือนจะไม่ได้อะ เออ ตายเลยไหมจะได้เล่นใหม่ดีกว่า <laughs> โอ๊ยเอาให้เต็มที่ค่ะ ให้เต็มที่ อึชอึชโอเค bonus time อีกรอบหนึ่งนะคะ เฮ้ย สกอร์ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าหัวใจจะหมดแล้วอะ หัวใจจะหมดแล้ว น่าจะไปไม่ได้ไกลมากอะค่ะ ใจจะหมดแล้ว หัวใจฉัน โอ้โฮ โอเค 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 มา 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 เร็วเร็วเร็วขอหัวใจ โอเค อุ๊ย ถือว่าดี Oh my god ฉันคิดว่าจะได้เริ่มเล่นใหม่ซะแล้ว <chuckles> อะ ชนยังไงอะ ชนได้ไงอะ <chuckles> อะไรอะ 3,100,000 เองอะ What ไม่ โอเค ตอนนี้เรายังอยู่ที่1อยู่นะคะ แต่ว่าที่2เขาก็ต้องอยากได้ที่1ใช่ไหม เขาต้องเล่นใหม่แน่นอนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารอลุ้นกันดีกว่านะคะ พี่ขวัญจะได้ที่1หรือเปล่า 40 วิสุดท้าย อย่ามีใครแซงฉันนะ ห้ามนะ ห้ามนะ ฉันต้องได้ที่1 5 4 3 2 1 ตะดุง นับคะแนนค่ะ อุ้ย ต้องได้ที่1นะ ต้องได้ที่1นะ ที่1 ที่1 โอ้โห เย้ เราได้ที่1นะคะ ว้าว เย้ อ้า ฮ่าฮ่า ได้มา1กล่อง เนี่ย เปิดเลยแล้วกันนะ ใช้3เพชรเอง เปิดไป ได้อะไรอะ อะไรอะ โหย โอ้โห ของแรด้วยนะคะ โอ้ ต้องใช้30เลยอะ รอแล้วกันเนาะ 2 ชั่วโมงแน่ <chuckles> ถึงจะเปิดได้นะคะ อันนี้หมุนได้ค่ะ สุ่มแป๊บ ตึง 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 ขอให้โชคมา โชคมา โชคต้องมา ได้กล่อง ได้กล่อง ขอกล่อง ขอกล่อง กล่อง กล่อง โอเค ยังได้กล่อง พอหยุด ดีเยี่ยมค่ะ เปิดสีได้ไร อุ้ย ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เรายังไม่มีนะคะ นี่ได้มา1ตัว อันนี้ โอ้ มีแล้วอ่ะ โอเค มีคุกกี้ใหม่มาด้วยนะคะ คือตัวนี้เป็นตัวแรเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ถือว่า part นี้นะคะ พี่ขวัญก็ครองที่1ได้ตาหนึ่งนะคะ ถือว่าดีแล้วค่ะ เดี๋ยว part หน้านะคะ พี่ขวัญซื้อคุกกี้ตัวใหม่นะคะ แล้วก็จะมา cast ให้น้องๆดูกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ขวัญด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย